สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้นะคะพลอยจะมาแกะ Bearbrick ชุดพิเศษนะคะ ที่เป็น Bearbrick ที่ไม่ได้เป็นตัว pre-order นะคะ คือซึ่งตอนแรกอะพลอยก็คิดอยู่ว่าแบบควรจะทำคลิป Bearbrick ตัวพิเศษดีไหม เพราะว่ามันเป็นตัวที่จริงๆแล้วพอตอนที่สั่งเนี่ยมันก็ราคาแพงอยู่แล้ว แล้วคนที่ดูช่องของพลอยส่วนใหญ่อะแบบว่ามือใหม่ที่แบบเพิ่งเริ่มสะสมอะไรเงี้ย คือพลอยก็ไม่ได้อยากจะให้แบบมาซื้อตัวที่แพงไปเลยตั้งแต่ตอนแรกเนาะ อยากจะให้เริ่มจากตัวที่ราคา 3,000 4,000 ใน pre-order ก่อนนะคะ แต่ว่าพอดีว่ามีคอมเมนต์แบบขอเข้ามาว่าแบบอยากจะให้แกะพวกตัวพิเศษที่แบบเหมือนกับว่ามันอาจจะหาได้ยากกว่าอะไรเงี้ยให้ดูหน่อย วันนี้พลอยก็เลยจะรวบรวมมาแกะให้ทั้งหมด 5 ตัวเลยนะคะ ที่เป็นตัวพิเศษนะคะ ที่ออกตามประเทศต่างๆ ที่ไม่ได้มี pre-order ทั่วโลกแบบปกติเนาะมาดูกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลยค่ะอากูมอนนะคะอากูมอนก็เป็น character จากการ์ตูนดิจิมอนเนาะซึ่งดิจิมอนถ้าจำได้เมื่อก่อนมันจะเป็น เกมคล้ายๆทามากอจิอะแต่มันเป็นเขย่าแล้วสู้กันอะเป็นเครื่องดิจิมอนเนาะใครอยู่ยุค 90 Kids น่าจะทัน 80 90 ได้อยู่เนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะออกแค่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ไม่ได้มี pre-order ทั่วไปมาแกะกันเลย นี่นะคะอากูมอน ว้าว อันนี้จะได้ตัว 100% ด้วยนะคะ มาดูตัว 100% ก่อนละกัน ตัว 100% ค่ะ ก็จะเป็นตัวเหลืองๆ เรียบๆ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เป็นตัว น่าจะเป็น character หลักเลยใช่ไหมในเรื่องก็คือพระเอกก็จะมีอากูมอนเนี่ยเป็น character หลักนะคะ มาดูไซส์ 400% กันเลยดีกว่า นี่ค่ะไซส์ 400% ก็น่ารักดีนะ ตาปากอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นแบบก๊อกใหญ่นะคะ สีของเขาเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นแบบ high gloss อะก็คือเป็นสีเคลือบปกติทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เป็นเคลือบมันเหมือนพวกตัว artist นะคะ ซึ่งถ้าถามพลอยว่าตัวนี้น่าเก็บไหมก็คือด้วยความหายากของมันเนี่ย ราคานะตอนแรกก็โดดมาแล้วประมาณหมื่นกลางๆถึงปลายเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นราคาที่สูงอะ่ะ เลยแนะนำว่าถ้าเกิดจะเก็บก็คือต้องเป็นคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆเนาะถึงจะน่าเก็บ เพราะว่าพลอยคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะมี character เพื่อนๆเขาว่าออกมากันอีกนะคะไปกันต่อเลยดีกว่า อ๋อลืมบอกอีกอย่างนึง ตัวนี้เป็นตัวแบบขาสั้นด้วยนะ ขาเขาจะเป็นขาแบบสั้นค่ะ ก็น่ารักดี ตัวต่อไปเอาตัวนี้ละกันสีเหลืองต่อกันเลยนะคะ อันนี้คือตัว Baby Innersect นะคะ ซึ่ง อันนี้แกะแล้วพอดีแกะไว้โชว์ที่ร้านแล้วเนาะ นี่ค่ะ Baby Innersect นะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์ 400 บวก 100% เหมือนกันนะคะ มาดูตัว 100% กันก่อนเลย นี่ค่ะตัว 100% คือเขาก็จะมีเป็นลูกๆอยู่ในพุงเขานะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองใส สวยอยู่ เพราะว่าตัวนี้ก็สวยเลย โอเค นี่ไซส์ 400% ค่ะ สวยเลยค่ะ แต่ baby เนี่ยที่รู้ๆกันอยู่เนาะก็คือว่ามันจะหาซื้อยากในแง่ที่ว่ามันจะไม่มีเปิด pre-order เลยนะคะ มันจะเป็นตัวที่ต้องกดซื้อในเว็บแล้วก็ล็อตเป็นลอตเตอรี่นะคะทำให้ราคาของเจ้าพวก baby เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามราคาสูงมาตั้งแต่ต้น แต่ส่วนตัวพลอยอะชอบที่มันมีลูกเล่นอะไรข้างในพุงแบบนี้เนาะ เนี่ยทำให้เราแบบเหมือนกับตัวไหนที่พอจะซื้อไหวนะคะ ก็จะซื้อ baby เก็บไว้นะคะ อันนี้สีเหลืองนะคะ ที่ด้านหลังมีเขียนคำว่า Inner Sex ด้วยนะคะ เห็นไหม ตัวนี้ที่ร้านมีขายนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ กล่องต่อมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Nike Clot นะคะ อันนี้เป็นตัว Exclusive เหมือนกัน เพราะว่ารวบรวมถึง 2 แบรนด์ด้วยกันเลยนะคะ ก็คือแบรนด์ Clot ของ Edison Chen เนาะ แล้วก็แบรนด์ Nike นะคะ อันนี้เขาจะทำออกมาเป็นเหมือนกล่องรองเท้าเลย น่ารักมากเลยเห็นไหมมีเป็นเหมือนไซส์อะซึ่งเขาก็จะเขียน 400บวก100% Bearbrick Clot X Nike นะคะอันนี้ เห็นไหมอะ เนี่ยเขาก็จะเขียนเลย100 and 400% Bearbrick Clot X Nike ทำเป็นเหมือนกล่องรองเท้าเลย เปิดเหมือนกล่องรองเท้าเลย แล้วก็ลายของกล่องเนี่ยค่อนข้างสวยมาก จริงๆ อันเนี้ยออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่พอยังไม่มีโอกาสได้แกะเลยนะคะ เลยจะมาแกะให้ดูกันนะ เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เป็นแพ็คพลาสติกเหมือนเดิม มาดูกันเลย ตัวนี้มีตัว 100%ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าความพิเศษของตัวนี้มันมีอะไรบ้างเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะที่ได้แกะ เนี่ย มันจะเป็นผ้านะคะ ตัว 400%เขาจะห่อผ้าไว้ แล้วก็ตัว 100%เนี่ยเป็นสีทองนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเป็นเพราะอะไร มาดูตัว 100%ก่อนดีกว่า นี่นะคะ ตัว 100%รายละเอียด detail ดีมากนะคะ เป็นสีทองออกแบบซีดๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีลายเป็นรายละเอียดเลยที่ตัวนะคะ สีนี้ก็จะออกแบบมันมันมันเงาเงาแบบสวยเลยนะคะ สีเป็นเฉดสีทองที่สวยอะ่ะเขาทำดูพรีเมียมดูแบบ high grade อ่ะอันนี้ตัว 100%เนาะ มาดูตัว 400%ดีกว่า ตัว 400%เขาเป็นผ้านี้สวยมากเลยนะคะ เราก็คือเหมือนกับแบบว่าตัวเนี้ยความพิเศษคือมันถอดชุดได้ด้วยนะข้างหลังอะแต่พลอยยังไม่กล้าถอดเพราะว่ามีคนบอกว่าพอถอดปุ๊บแล้วเนี่ยมันใส่กลับเข้าไปยากนะคะ แต่จริงๆอะมันถอดได้แล้วเห็นไหมว่าในตัวมันพอถอดปุ๊บอะมันก็คือสีทองเดียวกับไซส์100%อันนี้นะคะ แต่พลอยไม่กล้าถอดเพราะว่าคนบอกว่ารุ่นเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดถอดผ้าแล้วเนี่ยมันจะใส่กลับเข้าไปยาก แต่พลอยว่ามันดูพรีเมียมแล้วมันดูไม่เหมือนหมี Bearbrick ทั่วๆไปมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เขาทำแบบมีผ้านี้ห่อมานะคะ ที่ทำกับ Clot เนี่ยไนกี้กับ Clot นะคะ ราคาตอนแรกที่ออกมาก็คือแตะ 20,000 เลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยคือน่าจะเป็นลอตโต้เหมือนกัน แล้วก็หาซื้อยากนะคะ มาถึงก็แพงเลยอย่างที่บอกเนาะไซส์ 400%ถ้าเกิด pre-order มันก็แค่ 3-4 พันนะแต่ตัวพอตัวเป็นตัวพิเศษปุ๊บตัวนี้แตะ 20,000 เลยนะคะ Nike Clot ค่ะ ตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ถือว่าตื่นเต้นมากเหมือนกันที่จะมาแกะนะคะ เพราะว่ามันก็คือตัวพิเศษอียิปต์นะคะ หรือชื่อเต็มๆเขาชื่อว่า Ancient Egypt 400%นะคะ ให้ดูกล่องก่อน อันนี้รูปแบบของตัวนะแต่ตัวของจริงเห็นรูปแล้วสีมันสวยกว่านี้อีกนะแล้วจะบอกว่าตัวของจริงคือแบบเป็นโครมทองแบบดูอลังการมากกล่องเนี้ยนะคะจะมี 400% แค่อย่างเดียวแต่มันจะมี 100% ด้วยซึ่งแยกแพ็คมานะคะให้ดูตัว 100% นะคะอันนี้จะเป็นตัว 100% เขาจะเป็นแพ็คแยกแบบเนี้ยนะคะ ก็ ราคาของตัว 100% ก็ไปแล้วนะเหมือนตอนออกมาตอนแรกๆประมาณ 1,890 ประมาณนี้มั้งแต่ตอนนี้นะคะราคาของตัว 100% แค่ตัว 100% นะ 2,500 บาทอันเนี้ย 2,500 บาทแล้ว ราคาความตัวพิเศษที่หาซื้อยากเนาะเดี๋ยวมาแกะกันเลยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเรื่องราคานี้อีกทีเพราะว่ามันมีความราคาขึ้นลงขึ้นลงนิดหน่อยของตัวนี้นะคะเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันก่อนเลยว่าจะสวยแค่ไหนเฮ้ยสวยมากอะสวยมากคืออันนี้คือในกล้องมันดูแบบ ไม่คือในกล้องมันแบบ ไม่ดูสวยเท่าตัวจริงอะบอกว่าไงดีอะคือตัวนี้คือตัวจริงคือแบบมันเงามากมันเงามากๆจนมันสะท้อนที่ร้านไปทุกที่แล้วเนี่ย คือเป็นสีโครมทองแบบซุปเปอร์เงาดูตรงขาดีสะท้อนแบบเห็นฟงเห็นไฟคือ เขาเงามากเลยทำถ่ายยังไงให้สวยดีเดี๋ยวพลอยถ่าย shooting ต่างหากให้แล้วกันนะ สวยมากอะตัวนี้โอ้แขนมีติดสีนิดนึงนะ จะเล่าให้ฟังคือตัวนี้เนี่ยโอ้ยดูลายตรงขาลายตรงพุงนี่คือพลอยตื่นเต้นมากเพราะว่าพลอยเพิ่งเห็นตัวจริงครั้งแรกเหมือนกันคือคนซื้อไปก็แบบเหมือนไม่ค่อยแกะกันนะคะเพราะว่ามันเป็น ผิวโครมเนาะเนี่ยมันก็จะมีรอยนิดนึงเนี่ยมีรอยแล้วมีรอยที่หัวแล้วอะไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะแต่ว่า ตัวโครมนะคะหรือว่าหมี Bearbrick ตัวไหนก็ตามอะเวลาแกะต้องทำใจนะคะอันนี้ใหม่ไม่แกะเลยนะแล้วมาแกะแล้วก็มีรอยที่หัวแล้วคือแบบ โดยเฉพาะผิวโครมนะคะดูแลรักษายากนิดนึงแล้วก็จะให้ลายรอยเนี่ยยากมากเหมือนกันนะคะต้องทำใจเนาะเล่าให้ฟังก่อนตอนแรกตัวนี้มาเนี่ย แพงมากเพราะว่า กฎกติกาของการซื้อตอนแรกเนี่ยคือต้องซื้อตั๋วไปชม museum ที่ญี่ปุ่นเป็นงานเกี่ยวกับพวกเรื่องอียิปต์นี่แหละพอซื้อตั๋วไปปุ๊บคุณก็ค่อยได้สิทธิ์ซื้อ Bearbrick ตัวนี้แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยคือมันก็ยากใช่ไหมตอนนั้นน่ะมันก็เลยแพงแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีออกมาขายอีกขายแบบซื้อได้ง่ายขึ้นน่ะแต่ก็ขาย Exclusive แค่ที่ญี่ปุ่นนะตอนนั้นน่ะราคาก็เลยลงมา รู้สึกจะมีขายเพิ่มอีก2รอบอะทำให้ราคาจาก ที่ว่า ต้องเป็นคนที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นิทรรศการนั้นเท่านั้นถึงจะซื้อได้เนี่ยราคามันก็เลยถูกลงมานะคะตอนหลังเนาะก็ขอให้เข้าใจนิดนึงคือถ้าเกิดเนี่ยมีเปิด pre เร็วมันก็อาจจะมีราคาแบบสูงต่ำสูงต่ำขึ้นมาคล้ายแบบบิตคอยหรือพวกหุ้นอะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่ supply demand จริงๆคือเราอ่ะก็ไม่ได้ทราบว่าเขาจะแบบเหมือนกับวางขายกี่รอบด้วยนะคะการที่บางทีเราซื้อเร็วอ่ะมันก็ทำให้ต้นทุนเราอ่ะมันสูงกว่าเนาะก็ขอให้พิจารณาแล้วแต่บุคคลละกันค่ะแต่ตัวนี้สวยมากสวยมากๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีอันนี้มันแบบมันสะท้อนแล้วตรงหน้ามันดำๆเนาะแต่แบบแอบเสียใจอะแกะออกมาก็มีรอยแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรอะมันเป็นปกติจริงๆเนี่ยดูตรงเนี้ยมันก็เหมือนมีรอยนิดนึงแล้วเห็นปะนี่คือเพิ่งแกะใหม่ไม่แกะนะแล้วตรงหัวเนี่ยอะไรอะ แต่ก็ไม่เป็นไรทำใจนะคะยังดีที่เป็นข้างหลังเนาะโชว์ไม่เห็นแต่ว่าแบบมันเป็นปกติมากๆเลยของหมีโดยเฉพาะเป็นโครมนะคะถือว่าตัวนี้ทำสวยมากๆหมายถึงว่า detail อะไรมันละเอียดมากๆเลยอ่ะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็น่ารักมากเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเป็กโกะนะคะตัวเป็กโกะใครเคยกินขนมปังบ้างที่เป็นหุ่นแบบหัวใส่อยู่หน้าร้านขนมปังอะแต่เขาทำ packaging เป็นเหมือนกล่องขนมที่ญี่ปุ่นนะน่ารักปะเหมือนแบบเป็นกล่องที่แบบห่อกระดาษสา อันเนี้ยนะคะคือเป็กโกะมาเนกิมาเนกิก็คือเป็นแบบชุดแมวแบบแมวกวักอย่างเงี้ยค่ะฟุกุเวอร์ชันฟุกุนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดใครรู้ว่าเวอร์ชันอันเนี้ยไอ้ฟุกุเนี่ยแปลว่าอะไรบอกพลอยในคอมเมนต์หน่อยนะ แต่ว่ามันออกมาเพิ่งออกมาไม่นานเองอะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวพิเศษเหมือนกันนะคะเป็กโกะทุกตัวเป็นตัวพิเศษไม่มี pre-order ต้องสั่งจากที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะดูข้างในกันเลยนี่ตัวนี้ก็เป็น400บวก 100% เหมือนกันนะคะน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัว 100% กันนะนี่ค่ะ 100% น่ารักอ่ะมีลายที่แขนแล้วก็มีลายดอกไม้แล้วก็หางข้างหลังด้วยนะคะ คุ้มมากๆ400บวก100เป็กโกะเนี่ยเพราะว่าแค่ตัว100เป็กโกะนี่คือที่ญี่ปุ่นราคาแพงมากเลยนะตัว 100% เป็กโกะยิ่งตัวแรกนะ นี่ค่ะ 400% ดูหน้าน้องดิ น้องหน้าตาน่ารักซึ่งเป็กโกะเนี่ยพลอยก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันก็คือมันจะเป็นตัวที่คนสะสม Bearbrick ที่แบบสะสมกันมาหลายๆปีแล้วเขานิยมอยากจะซื้ออยากจะสะสมเป็กโกะกันมากเลยอะมันไม่รู้ว่ามันเป็นแบบสิ่งที่นักสะสม Bearbrick ต้องมีเลยประมาณนี้มั้ง อ่ะ นี่นะคะมีลายดอกไม้ผีเสื้อแล้วก็มีหางน้องแมวที่บอกเป็นน้องแมวกวักเนาะเนี่ยไม่รู้ว่าที่ตัวเขียนว่าอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็จะเขียนว่าแบบร่ำรวยโชคดีมีแบบสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้แหละเป็นแบบของคนญี่ปุ่นเนาะอันนี้ก็เป็นก๊อกแบบก๊อกใหญ่นะคะแล้วก็เคลือบเป็นเคลือบสีแบบปกติเนาะแต่ตรงหน้าเนี่ยเขาจะทำให้แบบ หน้าน้องนี่คือแบบมีความมันกว่าตรงตัวนิดนึงก็คือน่ารักมากนะคะตัวนี้เนี่ยคือพลอยอ่ะเก็บแค่ตัว400บวก 100% พอนะเพราะตัว 1000% แพงมากตัว 1000% นี่แบบ 8-9 หมื่นนะตัวนี้นะแต่ว่าตัว 400% อยู่ประมาณ 18,000 นะคะที่ร้านก็มีนะคะติดต่อเข้ามาได้ก็ถือว่าน่ารักเลยแล้วตรงแบบเนี่ยจุดสีทองทองอ่ะเขาก็ทำให้มันเป็นแบบเงาเงาอะไรอย่างเงี้ย5ตัวแล้วกับตัวพิเศษที่แกะมาอย่างที่บอกก็คือราคาเริ่มต้นของเขามันแพงเนาะก็เลยไม่ได้แบบว่าตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเอามารีวิวให้ดูดีไหมเพราะว่า คือสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเก็บหมีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะต้องเลือกอะถ้าเกิดซื้อแบบนี้หมดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะรู้สึกว่าแบบโหมันสิ้นเปลืองไปมากๆเลยกับการที่จะแบบมาเก็บของเล่นอะไรชิ้นแล้วเป็นแบบหมื่นสองหมื่นเลยแล้วแบบมันก็คือเป็นพลาสติกเหมือนกันนะคะยังไงก็ต้องเลือกตัวที่ชอบนะคะแล้วก็หวังว่าตัวที่เราชอบเนี่ยมันก็คือจะราคาขึ้นไปในอนาคตอะเนาะก็ไม่อยากจะให้แบบเก็งเรื่องราคากันเป็นหลักมากเกินไปนะคะเอาที่ชอบเพราะว่า ของสะสมมันก็ให้ความสุขกับเราอยู่แล้วเนาะวันนี้ก็มารีวิวทั้งหมด 5 ตัวเลยนะคะ ที่แบบล้วนแล้วแต่เป็นตัวพิเศษ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่าแบบชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกพลอยไว้ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝาก subscribe และอยากจะให้ทำวิดีโออะไรเกี่ยวกับ Bearbrick หรือว่าอะไรอย่างอื่นก็ฝากคอมเมนต์ไว้บอกพลอยหน่อยนะคะ วันนี้พลอยไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ